เมื่อพูดถึงเรื่องของทหารซอมบี้คนตายที่ได้ลุกขึ้นมาบวกสู้กับมนุษย์แล้วนะครับ หลายๆคนก็คงจะคิดว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันคงเป็นเพียงแค่เรื่องที่มีอยู่ในหนังในเกมเท่านั้นใช่ไหม แต่เชื่อกันหรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนึ่งในเรื่องจริงครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ก็ได้ ที่ได้เกิดขึ้นกับประเทศโหดสลัดรัสเซียนะครับ ที่ว่าแต่ไอ้ทหารซอมบี้เหล่านั้นเขาเป็นใครกัน แล้วพวกมันฟื้นจากความตายมาได้อย่างไร เราก็มาฟังกันเลยดีกว่า กับเกร็ดประวัติศาสตร์สงครามโลกที่น้อยคนจะกล่าวถึงกันในรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ ที่เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับแอดก็จะต้องขอพาเพื่อนๆย้อนกลับไปยังปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ก่อนเลยหรือว่า หนึ่ง ปีหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันได้ปะทุขึ้นมานะครับ ที่ตอนนั้นเองณชายขอบดินแดนของรัสเซียนะครับมันก็มีการห้ำหั่นกันอยู่ระหว่างรัสเซียกับเยอรมันครับที่ไอเยอรมันนี่ก็อยากจะบุกเข้าไปในรัสเซียให้ได้เหลือเกิน แต่ก็จะเจาะไม่เข้าสักทีนะครับเนื่องจากว่าไอ้ตรงพรมแดนจุดนั้นเนี่ยรัสเซียเขาได้มีป้อมปราการอันแข็งแกร่งโหดสลัดอันนึงอยู่ที่มีชื่อว่าป้อม osovich นะครับซึ่งมันก็จะเป็นป้อมในลักษณะแบบหินหนาๆที่ยากจะเจาะเข้าเลยนะครับซึ่งมันแข็งแกร่งขนาดที่ทำให้พลของรัสเซียที่มีน้อยกว่ากองพันนะครับสามารถต่อต้านทหารเยอรมันที่มีเป็นหลักเฉียดหมื่นได้แบบสบายชิวๆครับคือถึงแม้ว่าเยอรมันจะเอาปืนใหญ่มาตั้งยิ่งจะมาขุดบ่อรบไว้อยู่ล้อมรอบป้อมของทหารรัสเซียเพียบเลยนะครับซึ่งไอ้บ่อรบที่ว่านี้แอดไม่รู้ว่าภาษาทางการมันเรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า trench นะครับคือมันจะเป็นบ่อที่เวลาสงครามเขาจะทำกันนะทหารนะครับมันจะไปขุดบ่อเป็นเหมือนกับคูน้ำนะครับแต่ว่าไม่มีน้ำนะข้างในนั้นก็จะมีพวกทหารนะมุดอยู่เพียบเลยครับและหลังจากนั้นพอมันจะยิงอะไรใช่ไหมมันก็จะโผล่หัวขึ้นมาแล้วก็ยิงพอยิงเสร็จก็มุดหัวลงไปในนั้นอีกนะครับที่ตลอดคลิปนี้แอดจะขอเรียกว่าหลุมสงครามก็แล้วกันนะจะได้ไม่งงกัน แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าเยอรมันจะทำยังไงก็ตามนะครับก็ไม่มีทีท่าว่าเยอรมันเนี่ยจะเจาะเข้าไปในรัสเซียซึ่งมีทหารน้อยกว่าให้เพลี่ยงพล้ำได้เลยครับคือมันมีเรื่องเล่าจากร้อยตรีของรัสเซียคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวลาดิเมียร์คาโปวิชนะครับที่เขาได้แบบร่วมเหตุการณ์ครั้งนี้นี่แหละเขาก็ได้บอกว่าไอการรบนี่นะมันก็เป็นการรบที่กินเวลาอยู่นานมากราวกว่าหกเดือนโดยที่ไม่มีอะไรกระเตื้องเลยครับก็คือรบกันจนกระทั่งทหารของทั้งสองฝ่ายนะเหมือนจะเบื่อครับแล้วก็ไปหากิจกรรมสันทนาการ Harvest Moon อะไรทำกัน อย่างเช่นก็จะมีทหารบางนายของรัสเซียนะครับได้ออกหนีจากป้อมไปทางประตูหลังเพื่อไปปลูกผักไปตกปลาอะไรด้วยมือเปล่ากันที่นั่นแหละครับถ้าหากแอดไม่เรียกว่าสันทนาการ Harvest Moon ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วมัน Harvest Moon จริงๆนะครับ จนกระทั่งเรื่องราวนี้เนี่ยมันได้ดำเนินไปถึงกระทั่งวันที่สามของสิงหาคมในปีนั้น ที่ร้อยตรีวลาดิเมียร์นะครับแกก็เหมือนกับจะเริ่มเห็นอะไรแปลกๆยังฝั่งทหารเยอรมันหรือว่าที่ฝ่ายศัตรูเขาทำกันแล้วครับคือแกเห็นว่าพวกทหารของกลุ่มเยอรมันเนี่ยมันมีการมารวมตัวกันเพื่อทำอะไรแปลกประหลาดบางอย่างครับคือเขาเห็นว่าทหารของศัตรูหลายๆคนนะครับเริ่มมารวมตัวกันหลบยังหลุมหลบภัยตรงนั้นด้อมด้อมมองมองหลุมนี่เหมือนกับว่า พวกเยอรมันนะครับกำลังมีแผนการอะไรบางอย่างกับหลุมนั่นครับเสร็จแล้วพอมันก้มๆมองๆในหลุมได้สักพักใช่ไหมมันก็เงยหน้าขึ้นฟ้านะครับทำท่าโบกไม้โบกมืออะไรกันบางอย่างที่ด้วยสัญชาตญาณลึกๆของความเป็นทหารของร้อยตรีวลาดิเมียร์เนี่ยท่านก็รู้ได้ว่ามันต้องไม่ใช่เรื่องปกติแน่เลย แต่ก็แบบยังไม่รู้ไงว่าไอ้เรื่องที่ทหารเยอรมันเหล่านี้เขาทำเนี่ยมันเป็นอะไรครับคือถ้าจะหันไปบอกกับผู้พลของพวกเขาว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยข้าเห็นพวกเยอรมันนั้นมันเตรียมการจะทำอะไรบางอย่างเอาเตรียมการอะไรเหรอท่านก็มันได้ก้มมองหลุมหลุมสงครามหลังจากนั้นมันก็เงยหน้าขึ้นไปโบกมือโบกไม้กับฟ้า ไอ้พลทหารที่อยู่ในป้อมของรัสเซียนะครับก็คงจะคิดว่าร้อยตรีวลาดิเมียร์เนี่ยตื่นตูมเวอร์วังไปก็ได้คือบางทีเนี่ยทหารเยอรมันเขาก็อาจจะอยากเล่น Harvest Moon เหมือนกับพวกเราก็ได้ ท่านร้อยตรีวลาดิเมียร์นะครับก็เลยได้ตัดสินใจไม่บอกเรื่องราวที่เขาได้เห็นดังกล่าวให้กับทหารในป้อมทราบครับเพราะว่าเวลาอยู่ในสงครามเนี่ยมันจะทำอะไรกระโตกกระตากไปไม่ได้ใช่ไหมที่ถ้าหากตัดสินใจผิดไปมันก็จะหมายถึงความวิบัติเหมือนกันนะครับนั่นแหละฮะเฮียวลาดิเมียร์แกก็เลยได้ปิดเรื่องเงียบไป จนกระทั่งถึงช่วงตีสี่ของสามวันถัดมานะครับที่เรื่องแปลกๆเรื่องที่สองมันก็ได้เริ่มเกิดขึ้นคือรอบนี้เนี่ยมันมีทหารรัสเซียหลายๆคนเลยที่เขากำลังเฝ้าการอยู่ข้างบนป้อมนั้นนะครับได้เห็นความผิดปกติอะไรบางอย่างอีกแล้ว จากหลุมสงครามของพวกทหารเยอรมันครับที่ครานี้เนี่ยเขาเห็นเหมือนกับว่ามันมีไออะไรก็ไม่รู้นะครับลอยขึ้นมาจากหลุมที่มันจะเป็นไอซึ่งทำให้ภาพที่เห็นเนี่ยมันสั่นๆเหมือนกับเวลาที่เราเผาอะไรร้อนๆอย่างเผากระดาษเงินกระดาษทองไหว้เจ้าหรือว่าเวลาที่เพื่อนๆไปร้านข้าวแกงแล้วเห็นแม่ค้าเขาผัดของผักบุ้งไฟแดงกระทะชาๆนั่นนะครับเราจะสังเกตได้ว่าไอ้ความร้อนที่มันโผล่ขึ้นมาจากกระทะน่ะมันจะมีลักษณะทำให้ภาพที่เราเห็นตรงนั้นนะครับมัวมัวเหมือนภาพมันจะไหลเลื้อยได้อะไรประมาณนั้นไม่รู้ว่าแอดจะพออธิบายให้เพื่อนๆเห็นภาพได้ไหมเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ปรากฏการณ์นี้มันเรียกชื่อว่าอะไรนะครับแต่เอาง่ายๆก็คือมันจะเป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาจากไอร้อนน่ะซึ่งมันก็แปลกมากเลยนะครับเพราะจริงอยู่แล้วว่าถึงแม้ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงเดือนสิงหาที่เป็นหน้าร้อนนะแต่ว่ามันก็จะเป็นช่วงเช้ามืดใช่ไหมครับที่อากาศเนี่ยก็ไม่น่าจะร้อนขนาดทำให้เกิดไอแบบนี้ได้ทำให้พวกทหารรัสเซียที่เริ่มเห็นเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้นะครับก็เริ่มเรียกเพื่อนๆต่างๆที่ประจำการอยู่ด้านล่างนะให้ขึ้นมาดูเหตุการณ์แปลกอันนี้ที่ได้เกิดขึ้นกับหลุมสงครามของพวกเยอรมันนะครับที่มันก็ทำให้พวกทหารรัสเซียเนี่ยได้เห็นกับเรื่องความสยองต่อมาเลยนั่นก็คือไม่นานหลังจากที่ไอซึ่งได้ขึ้นมาจากหลุมสงครามของเยอรมันมันเป็นไอใสๆนะครับมันก็ได้เริ่มเปลี่ยนสีครับเป็นไอควันที่มีสีเทาๆอมเหลืองๆเขียวๆแทนเริ่มลอยมาตามแรงลมที่พัดมายังป้อมซึ่งพวกเขาได้ปกป้องอยู่นะครับที่ไอความแปลกประหลาดของควันนี้ก็คือเมื่อใดก็ตามที่มันได้ผ่านต้นไม้ใบหญ้าอันใดก็ตามนะครับพืชผลเหล่านั้นเนี่ยก็จะเหี่ยวลงอย่างรวดเร็วครับคือกลายเป็นสีน้ำตาลสีดำกันกรอบราวกับในหนังเวลาที่มันจะมีผีวิญญาณร้ายอะไรมาบุกกันเลยตามมาด้วยเสียงตุบตับ ตุบตับลงบนพื้นกันมากมายนะครับซึ่งไอประเด็นของเสียงที่ว่านี่มันก็คือเสียงของนกในอากาศครับที่มันกำลังบินอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วดันเจอควันนะครับพุ่งผ่านลำตัวมันไปแล้วนกมันก็เดี้ยงตกลงมายังพื้นแบบเป็นหน้ากองเลยที่เมื่อทหารรัสเซียต่างได้เห็นเรื่องแปลกๆแบบนี้นะครับก็ไม่วายแล้วครับต้องรีบวิ่งลงไปปลุกพวกเพื่อนทหารต่างๆที่อยู่ในป้อมเนี่ยให้ขึ้นมาตั้งรับการโจมตีของเยอรมันอย่างด่วนเพราะเขาก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าไอการโจมตีนี่มันคืออะไรแต่เหตุนี้เนี่ยมันต้องไม่ใช่เหตุปกติแน่เลยแต่ทว่ายังไม่ทันที่พวกทหารรัสเซียต่างๆจะได้ขยี้ขี้ตาตื่นขึ้นมาเลยนะครับเขาก็เริ่มได้ยินเสียงของทหารต่างๆที่อยู่รอบๆค่ายนะครับมีเสียง อารมณ์เหมือนกับประมาณแบบเราไปอยู่ร้านข้าวแกงแล้วเจ๊ผัดข้าวแกงแกผัดควันฉายเราแบบไอสำลักควันนั่นแหละครับนอกจากนั้นเองมันก็ไม่ใช่ไออย่างเดียวนะครับตามอากาศเนี่ยมันก็เริ่มมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวอะไรของเคมีบางอย่างเริ่มลอยเข้ามายังป้อมนี้แล้วครับที่เรื่องของเรื่องไอ้ควันที่ว่านี่มันก็มีอยู่ว่าในตอนนั้นหลังจากซึ่งฝ่ายเยอรมันแกได้บุกมาตีรัสเซียกี่รอบกี่รอบแล้วก็ไม่สามารถบวกป้อมนี้ให้แตกพ่ายได้ทีนะครับทางเยอรมันนี่ก็เปลี่ยนแม่ทัพอยู่เยอะเวอร์ครับจนกระทั่งได้เปลี่ยนแม่ทัพผู้หนึ่งขึ้นมาที่แกเนี่ยมีความโหดสลัดเยอรมันมากครับขณะที่ได้ปฏิญาณตนว่าเขาน่ะจะใช้วิธีอะไรก็ได้ในการที่จะบุกป้อมนี้แล้วก็ไปทลายทหารรัสเซียซึ่งมีอยู่กว่าเก้าร้อยนายให้หมดเกลี้ยงไปเลยนะครับแม้ว่าไอการที่เขาจะทำน่ะมันจะเป็นแผนการที่ทารุณแล้วก็ผิดกฎของสงครามก็ตามนั่นก็คือการใช้อาวุธเคมีครับเนื่องจากที่ทางเยอรมันได้เล็งเห็นแล้วว่าไอรัสเซียตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึกอะไรมากหรอกคือไอเทมในการรบของรัสเซียนะครับมันก็ไม่เจ๋งเลเวลสูงเท่ากับของเยอรมันด้วยซ้ำบวกกับในตอนนั้นนะครับทางการเยอรมันก็ได้ไปรู้มาว่าไอรัสเซียที่ประจำการอยู่ตรงป้อมนั้นน่ะไม่มีหน้ากากกันแก๊สด้วยไงล่ะครับถ้าหากเพื่อนๆเป็นฝ่ายเยอรมันเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าจุดอ่อนของรัสเซียตอนนี้เนี่ยมันคืออะไรครับนั่นแหละครับเขาก็จะใช้แก๊สพิษเนี่ยเอาไปโจมตีพวกเยอรมันเลยนะครับโดยมีแผนการว่าพวกเยอรมันเนี่ยจะจุดแก๊สพิษจากไอ้ตรงหลุมสงครามที่เขามีอยู่เนี่ยแล้วก็ให้ลมนะครับมันได้หอบเอาก๊าซเนี่ยไปรมควันยังป้อมของรัสเซียให้หมดเลยนะครับซึ่งไอ้เรื่องตอนที่ร้อยตรีวลาดิเมียร์ได้เห็นมาเมื่อสามวันก่อนที่ว่ามีทหารเยอรมันนะครับมันด้อมด้อมมองมองในหลุมแล้วก็เอามือโบกอากาศนะจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าทหารเยอรมนีเขาจะเล่น Harvest Moon อะไรกันนะครับแต่มันเป็นเพราะว่าไอ้เครื่องก๊าซพิษนั้นเนี่ยมันได้ถูกส่งมายังหลุมนั่นแล้วครับเพียงแค่ว่าทิศทางลมในวันนั้นนะครับมันยังไม่เป็นใจไงคือการที่ทหารเยอรมันเขาเอาได้มือโบกไปในอากาศนั้นน่ะก็เพราะว่าเขาจะเช็คว่าทิศทางลมนะครับมันได้พัดไปยังป้อมของรัสเซียหรือยังซึ่งไอ้สามวันที่ผ่านมาเนี่ยทิศทางลมมันก็พัดออกไปครับจนกระทั่งมาถึงช่วงเวลาตีสี่ของวันที่หกสิงหาคมในปีหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเนี่ยแหละครับที่ลมเหมือนกับจะเป็นใจแล้วครับนั่นเองล่ะก็เป็นเวลาที่ทางกองทัพเยอรมนีนะครับได้เริ่มเปิดเครื่องปล่อยก๊าซพิษที่ซ่อนอยู่ในหลุมสงครามเขาเลยนะครับให้ลมเนี่ยได้พัดหอบเอาก๊าซพิษไปทางยังรัสเซียครับคือนี่เองเยอรมันเองไปอ่านเรื่องสามก๊กมาหรือเปล่าเนี่ยนี่เองประยุกต์แผนการของขงเบ้งมาใช้ชัดๆเลยนะ ซึ่งไอตัวแก๊สที่ว่านี่มันคืออะไรล่ะทำไมมันถึงได้โหดร้ายขนาดทำให้นกได้บินล้มตุบตับตุบตับกันขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวแอดจะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกัน ก็คือแก๊สที่พวกเยอรมันก็ได้ใช้กันนะครับมันเป็นการผสมกันระหว่างก๊าซโบรมีนกับคลอรีนครับซึ่งไอ้สองตัวนี้โดยแต่ละตัวของมันเนี่ยมันก็มีฤทธิ์โหดขนาดที่ว่าสามารถฆ่ามนุษย์ได้แล้วนะครับคือถ้าใครได้สูดดมแก๊สพวกนี้เข้าไปแบบเดี่ยวๆเพียวๆนะครับก็จะมีอาการรู้สึกแบบแสบจมูกมากครับราวกับมีไฟมาเผาก็ไม่ปานแล้วคิดดูสิพอไอ้สองตัวนี้มันไปผสมกันเข้าอีกมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับมันก็กลายเป็นก๊าซพิษที่โหดระดับเลเวลเก้าสิบเก้าบวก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 นั่นเอง ที่ก็ว่ากันว่าถ้าหากใครได้สูดดมก๊าซพิษที่ผสมนี้เข้าไปแล้วนะครับก็จะไม่มีทางรอดเลยก็คือตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ฮะ confirm เพียงแค่ว่าไอการตายเนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่การตายฉับพลันแบบนกที่มันบินเฮือกแล้วมันตกมาตุ๊บตายไงแต่ถ้าว่าจะเป็นการตายอย่างช้าๆนะครับ ที่มันจะเป็นแบบว่าถ้าหากใครได้สูดแก๊สพิษพันผสมนี้เข้าไปนะครับเจ้ากรดที่มีอยู่ในแก๊สนี่นะครับมันก็จะค่อยๆแทรกผ่านไปตามระบบหายใจฮะไปทลายยังเนื้อเยื่อปอดให้เราได้รู้สึกเจ็บแป๊บๆลึกถึงทรวงอกกันเลยนะครับกลายเป็นปอดต้มสุกกันไปเลยทีเดียวแล้วถ้าหากว่าก๊าซเหล่านี้นะครับมันได้ระเหยเข้าดวงตาของใครไปในความเยอะที่มีปริมาณเข้มข้นมากๆนะครับดวงตาของคนคนนั้นก็จะมีอาการร้อนซาบซ่าเหมือนกับโดนน้ำกรดสาดก็ไม่ปานครับที่มันจะซาบซ่าขนาดพุ่งขึ้นไปยังสมองให้เราได้รู้สึกเหมือนกับสมองบวมพองแล้วก็ตุ้มตุ้มตุ้มเป็นป๊อปคอร์นกันในหัวกันเลยทีเดียว ที่พอภายในร่างกายมาได้เจ๊กอักซี่กันขนาดนี้ใช่ไหมครับน้ำแดงที่มันมาจากร่างกายมนุษย์เนี่ยมันก็จะเริ่มไหลออกมาทางหูตาจมูกปากแล้วครับที่ตอนนี้เองแม้ว่าจะร้องขอชีวิตจากองค์พระผู้เป็นเจ้าขนาดไหนก็ตามเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะไม่มีพระเจ้าองค์ไหนมาหยุดยั้งความตายนี้ได้นะครับ ที่ตอนนี้เองพวกทหารรัสเซียกรุ๊ปหลังๆที่เพิ่งตื่นเข้ามาและยังไม่ได้โดนควันไปแบบเต็มเป่าพอเห็นทหารกรุ๊ปแรกเขาโดนควันน้ำตาแตกตาแดงไอจนแบบเนื้อปอดทะลุออกมานอกปากกันบ้างนะครับก็คิดแล้วว่าจำเป็นต้องหาวิธีการป้องกันตัวเองโดยด่วนครับแต่ถ้าว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีหน้ากากกันแก๊สไงล่ะพวกเขาจะทำยังไงล่ะครับทหารเหล่านี้นะครับก็เลยได้ไปฉีกเสื้อผ้าหรือว่าหาผ้าอะไรที่พวกเขามีอยู่นี่แหละครับมามัดพันหน้าไว้ราวกับตอนนี้เป็นพวกทหารตาลิบันเลยครับที่พันหัวกันเพียบเลยเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้พวกเขาเนี่ยได้สูดดมสารเหล่านี้เข้าไปมากเกินไปนะครับแต่ถ้าว่าเหมือนกับความคิดเอาผ้ามาพันหน้าเนี่ยก็ดูจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับเพราะการที่มีผ้าต่างๆมาโบะหน้าแบบนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นการไปดูดซับไอ้พวกสารเคมีที่มันได้ลอยล่องเหล่านั้นนะครับให้มาเกาะติดกับผ้าแล้วพอผ้าเหล่านั้นมันไปถูกับเนื้อเยื่อของเขาตลอดตลอดมันก็จะทำไงล่ะมันก็จะส่งผลให้เนื้อเยื่อของพวกเขาบริเวณนั้นนะครับได้ถลอกแล้วก็หลุดลอดออกมาเป็นก้อนๆแล้วก็ร้องกรี๊ดล้มตายตึงๆตามๆกันเลยนะครับ ที่ภาพก็ตัดกลับไปยังทหารเยอรมันในตอนนี้ครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้คำนวณกันอย่างเหมาะเหม่งแล้วว่าเวลานี้แหละพวกทหารรัสเซียมันจะต้องล้มตายกันหมดแล้วชัวร์ๆเลยทหารเยอรมันนะครับก็เลยเริ่มใส่หน้ากากแก๊สแล้วก็บุกเข้าไปเพื่อจะไปยึดป้อมนี้แบบชิวๆครับก็เดินเอามือถือปืนถือธงเตรียมจะไปปักป้อมแล้วแต่ทว่าเรื่องที่เหลือเชื่อก็เกิดขึ้นครับเพราะทันทีหลังจากที่พวกเขาได้ไปถึงหน้าป้อมของรัสเซียนะครับมันก็มีประตูของป้อมเปิดออกมาครับแล้วก็มีซากศพต่างๆของทหารรัสเซียเนี่ยลุกขึ้นมาบุกบวกกับทหารเยอรมันจำนวนใหญ่เลยที่ถึงแม้ว่าทหารเยอรมันนะครับจะเอาปลายดาบปืนที่มันเป็นปลายดาบแหลมๆนะไปจิ้มจิ้มกับพวกทหารรัสเซียพวกนี้นะครับมันก็ไม่เป็นไรเลยครับเพราะว่าพวกทหารเหล่านั้นเนี่ยมันได้กลายเป็นผีดิบกันแล้ว นอกจากนั้นนะครับพวกผีดิบของทหารรัสเซียที่ได้โผล่ออกมาจากป้อมเนี่ยก็ยังร้องโฮกฮากถุยน้ำเลือดน้ำลายออกมาใส่ทหารเยอรมันแบบทุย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 กันเพียบด้วยนะครับที่มาเป็นแบบนี้แหละครับจะรออะไรล่ะฮะทหารเยอรมันเนี่ยก็วิ่งจุกตูสิบอกผีหลอกผีหลอกผีหลอกแล้วก็วิ่งกลับไปหาไอ้พวกคนเยอรมันทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในหลุมสงครามนะครับบอกเก็บของเร็วเก็บของกลับบ้านกลับบ้านผีมันมาแล้วพวก undead ต่างๆมันลุกขึ้นมาจากหลุมศพแล้วมันจะมาโจมตีเราก็เลยทำให้การรบครั้งนี้นะครับพวกเยอรมันที่มีพลระดับเฉียบหมื่นน่ะต้องจุกดากถอยห่างไปครับแล้วก็ไปตั้งสติเอาก่อนที่เมื่อตั้งสติเตรียมปืนจะมารบกับผีได้อีกรอบเนี่ยพวกเขาก็เดินกลับไปยังป้อมของทหารรัสเซียนะครับแล้วก็พบว่าทุกซากศพ undead ที่มันได้เคยมาสู้กับเขาตอนนั้นเนี่ยมันได้ล้มตึงกันอยู่ตรงพื้นหมดแล้วครับที่มันเป็นยังไงล่ะทำไมอยู่ๆทหารของรัสเซียนะครับมันถึงได้กลายเป็นซอมบี้กันได้คือก๊าซพิษนี้เนี่ยมันมีฤทธิ์การฟื้นคืนชีพอะไรกันแบบนี้หรือไงซึ่งเรื่องนี้นะครับแอดก็ต้องขอเล่าย้อนกลับไปหน่อยแล้วกันก็คือย้อนกลับไปตอนที่ทหารรัสเซียนะครับเขาได้เอามันผ้ามาพันแผลและแอดบอกว่ามันไม่ได้ผลนะจำได้ไหมนั่นนะครับเขาก็รู้แหละว่ามันไม่ได้ผลนะพวกทหารรัสเซียต่างๆนะครับก็เตรียมตัวแล้วว่าจะตายไงเพราะถึงจะหนีออกไปตอนนี้นะครับก็ต้องเจอกับพวกทหารเยอรมันเนี่ยที่ได้วิ่งมาบวกไฟกันอยู่ทันทีเลยแต่ทว่าในขณะเดียวกันที่เขาเห็นกับทหารเยอรมนีกำลังได้เดินทางมายังป้อมนี้อยู่นะครับร้อยตรีวลาดิเมียร์ผู้ที่เป็นพระเอกของเรื่องเราในวันนี้เนี่ยแกก็เกิดฮึดสู้ขึ้นครับแล้วก็ร้องขึ้นมาว่าว้าฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะไม่ยอมแพ้กับทหารเยอรมนีอย่างเด็ดขาดคืออันนี้แอดต้องขอเล่าประวัติของร้อยตรีวลาดิเมียร์ท่านนี้ผู้หนึ่งนะครับว่าท่านเนี่ยเป็นทหารรัสเซียที่โหดสลัดขนาดไหน คือว่ากันว่าไม่ว่าจะมีการรบกันครั้งใดก็ตามนะครับร้อยตรีวลาดิเมียร์ผู้นี้เนี่ยก็จะเป็นคนแรกครับที่อาสาสมัครนำกองพันทหารบุกบวกไปเป็นกองแรกเลยหรือแม้กระทั่งว่าจะมีทหารคนใดที่ได้บาดเจ็บในสงครามนะท่านร้อยตรีผู้นี้นะครับก็จะวิ่งกระโดดฝ่ากระสุนไปแล้วก็ไปรับช่วยทหารผู้นั้นกู้ชีพทหารที่บาดเจ็บมากันเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับเพื่อนๆก็น่าจะพอเห็นถึงความห้าวหาญของท่านร้อยตรีท่านนี้ใช่ไหมครับและเช่นเดียวกันกับครานี้เลยครับที่ถึงแม้ว่าท่านจะรู้ตัวแล้วว่าตัวท่านเองกับทหารอีกกว่านับร้อยที่เหลือเนี่ยจะต้องตายซีแง่แน่และทหารเยอรมันก็จะยึดป้อมได้นะครับแต่ทว่าท่านวลาดิเมียร์ก็คิดว่าถ้าหากไอเยอรมันจะมายึดป้อมครั้งนี้ได้เนี่ยมันก็จะต้องเป็นการยึดที่สุดยากสุดเข็ญของพวกมันเช่นกันซึ่งเมื่อคิดได้ดังนี้นะครับท่านร้อยตรีวลาดิเมียร์ก็เลยเรียกการประชุมครั้งใหญ่เลยกับทหารทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่โดยด่วนนะครับในสภาพที่แบบทุกคนก็ไออะคอกอะแคกแบบเนื้อเยื่อปอดนี่แทบจะหลุดลงมากองตรงพื้นแล้วนะครับหน้าทุกคนนี่ก็เป็นศพอสุภะกันแบบให้คนดูเอาไว้ปลงกันได้เลยแต่ก็ยังมาประชุมกันครับที่แผนการเนี่ยจะมีอยู่ว่าพวกเขานะครับ จะต้องพยายามไม่ไออะคอกอะแคกและก็ไม่ส่งเสียงอะไรเลยเพื่อที่จะหลอกทหารเยอรมันนะครับว่ารัสเซียเนี่ยได้ตายหมดแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะรอรอให้พวกเยอรมนีเนี่ยค่อยๆย่างกรายเข้ามายังบริเวณป้อมของพวกเขาครับที่เมื่อใกล้อย่างถึงที่สุดแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะเปิดประตูไปสะดุ้งตุ้งแช่ทหารเยอรมนีแบบไม่ทหารเยอรมนีมันได้ตั้งตัวนะครับแล้วก็บอก
อย่าลืมไปซื้อสติกเกอร์ไลน์ FNDiary ด้วยนะครับและ FNDiary นี่ก็ยังมี ไอ จี กับ Facebook อีกเขาไปติดตามเขาได้ด้วยนะ
ที่เมื่อทหารเยอรมนีมันได้เจอแบบนี้นะครับมันก็อึ้งไปเลยครับอึ้งว่าทำไมโอ้โหมันยังมีแรงมาขายตรงได้แบบนี้ไม่ใช่แล้วก็ไปใช้ skill ทุกอย่างที่มีอยู่ในตอนนั้นเนี่ยบวกตบกับทหารเยอรมนีในเฮือกสุดท้ายเลยที่นั่นแหละครับก็เลยทำให้ทหารเยอรมนีเนี่ยได้หลงคิดผิดว่าไอ้รัสเซียที่มันได้บุกออกมาจากป้อมนั้นนะมันเป็นผีดิบครับและมันก็จะมีเรื่องเล่าอยู่ด้วยนะว่าช่วงหนึ่งที่ร้อยตรีวลาดิเมียร์แกได้ถูกมีดปลายปืนจิ้มเสียบพุงนะแกก็ไม่ยอมตายครับแต่ว่าร้อยตรีวลาดิเมียร์โหดสลัดเนี่ยก็ได้จับปืนของศัตรูไว้นี่หลังจากนั้นนะครับก็สะบัดดาบแบบไม่เป็นคำเลยเพราะว่าตอนนั้นปากแกก็แบบโดนแก๊สรมจนไม่รู้พูดอะไรออกมาแล้วนะครับก็ทมถุยทั้งน้ำลายปนเลือดนี่แหละวักวักวักออกมาใส่หน้าศัตรูจนกระทั่งศัตรูเยอรมันนะครับคิดว่าไอ้ร้อยตรีวลาดิเมียร์เนี่ยมันเป็นผีซอมบี้จริงๆครับนั่นแหละครับไอ้พวกพลทหารเยอรมนีต่างๆเหล่านั้นนะครับก็กลัวผีอย่างยิ่งเลยครับขมิบกล้ามเนื้อดักแล้วก็วิ่งเอาตัวรอดจนถึงที่สุดครับซึ่งเมื่อหลังจากที่ทหารเยอรมนีได้จากกันไปหมดแล้วนะครับพวกทหารรัสเซียที่ได้หมดแรงแล้วเนี่ยก็เริ่มตายกันไปทีละคนสองคนจากพิษของสารพิษนะครับรวมถึงท่านร้อยตรีวลาดิเมียร์ด้วยนั่นเองซึ่งอันนี้แอดก็สงสัยมากว่าถ้ามันตายกันหมดแล้วใครจะเป็นคนเก็บเรื่องนี้ออกมาเล่าเนี่ยแต่เอาเป็นว่าถ้าหากใครอยากฟังเรื่องราวเกร็ดเด็ดๆในสงครามโลกที่ไม่เคยมีสายหลักเอามาพูดถึงกันนะครับแอดก็มีลิงก์ให้ฟังด้านล่างอีกเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นทหารที่ไปบู๊กับกองทัพศัตรูอย่างจอห์นวิกนะครับคือบุกเดี่ยวเลยประวัติที่มาของสงครามโลกทั้งสองครั้งหรือว่าจะเป็นเรื่องสายลับกวนตีนที่ได้ไปไปป่วนเยอรมันจนกระทั่งแบบจริงๆเราก็สงสารเยอรมันเพราะสายลับคนนี้เหมือนกันนะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากฟังนะครับก็เลือกฟังได้เลยจากลิงก์ด้านล่างหรือใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและก็ยังมี ไอ จี ด้วยเด้อสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย